ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova กับเกม Ninjala นะครับซึ่งเกมนี้กระแสแรงมากใน Nintendo Switch นะครับคือเปิดวันเดียวคนดาวน์โหลดไปเป็นล้านครั้งเลยนะครับก็สรุปให้ฟังสั้นๆแล้วกันมันเป็นเกมแนว Action ต่อสู้กันนะครับก็เป็นนินจาแบบสไตล์เด็กๆนิดนึงนะครับก็กราฟิกค่อนข้างดูดีเลยดูดีมากๆครับงั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นเลยกันแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ เมื่อโหลดมาติดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก่อนจะเล่นเกมนี้นะครับมันจะกด I agree ทันทีไม่ได้นะครับมันจะต้องเข้าไปอ่าน Term of Service ก่อนนะครับก็คือจริงๆเข้ามาเนี่ยแล้วปิดไปเลยก็ได้นะแล้วรอแป๊บหนึ่งอ่ะหรือเราจะลองอ่านดูก็ได้ครับเนี่ยนะครับมันถึงจะกด I agree ได้นะครับก็คือเข้าไปดูไอ้นี่แป๊บหนึ่งอะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่นั้น มันก็จะมีต่อครับ ก็คือต่อไปเป็น privacy policy นะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้เราไม่อ่านกันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเขาบังคับให้เราอ่าน ก็แล้วแต่กันละกัน เปิดเล่นๆก็ได้ครับ ปิดไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคำว่า I agree มันก็เด้งขึ้นมานะ เห็นไหมมาแล้วนะครับ คำถามที่พบบ่อยต่อมาเลยก็คือว่า แล้วจะต้องใช้ Nintendo Online ไหมคำตอบคือไม่ต้องนะ คือ Nintendo Online ผมหมดอายุไปนานแล้วนะครับอันนี้ก็จะให้เราเลือกนินจาเล่นแล้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเนาะ ตัวนี้แล้วกันเท่ดีบาย เปลี่ยนสีได้นะครับ เอาเป็น ดำแล้วกัน skin ก็ ประมาณนี้แหละเนาะแล้วก็อายสีเทาๆหน่อย โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันครับ ไปเลย โอเค ทำไมอยู่ดีๆเสียงมันก็ดังเดี๋ยวมันก็เบาวะ <laughs> ก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยก็แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับเขาก็จะมี YouTube เปิดมาให้เราดูนะครับ เกี่ยวกับตัวของ Opening ของเกมนี้นะครับ ก็แล้วแต่ใครจะดูก็ดูนะครับ ผมข้ามมานะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการปรับมุมกล้องให้มันอัตโนมัติไหม หรือว่าเราจะ control เอง หรือว่าใช้ gyro ในการบังคับนะครับก็อันนี้เราอาจจะต้องแบบว่าเคลื่อนที่ตัวของเครื่องเองนะครับ ก็ให้มันปรับอัตโนมัติก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันไปปรับใหม่ได้ใน option เนาะพวกนี้ เอาล่ะเรามาดูวิธีการบังคับพื้นฐานกันเลยกันแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ กด B boy กระโดดครับ กระโดดได้ 2 จังหวะนะครับ กดตัว Y เป็นการ dash นะครับ มีเกจอยู่ด้วยนะฮะด้านขวาล่างนะครับ ต้องรอ cooldown นะครับ ส่วน ZR เป็นการโจมตีครับ แล้วก็ ZL เนี่ยมีการเป่าลูกโป่งเลยนะ ซึ่งเขาบอกว่าลูกโป่งนี้ช่วยใช้ในการป้องกันได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรากดโจมตีจังหวะนี้หรือปุ่ม ZR จะเป็นการโจมตีจากระยะไกลนั่นเอง แต่ damage ไม่ได้แรงมากครับเดี๋ยวดูตัวนี้ก็ได้ เห็นว่าไม่ได้แรงมาก แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปโจมตีธรรมดาเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับผม กดโจมตีรัวๆได้เลยนะครับ แล้วก็มีของให้เก็บ มีกงมีเกจด้วยเห็นไหมครับ มีพวกแอปเปิลให้โจมตีด้วย นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับส่วน skill อีกตัวหนึ่งคือตัว X นะครับเหมือนเป็น ulti ครับผม เป็นไงครับทัตสึมากิครับผมก็เป็นพายุนะน่าสนใจมาก ทีนี้นะครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือปุ่ม A นะครับปุ่ม A คือเป็นการปลอมตัวนั่นเองครับ เห็นไหมก็ตามสไตล์นินจาเนาะอาจจะแบบไปแอบมุมตึกปลอมตัวอะไรเงี้ยแล้วก็โผล่ขึ้นมาโจมตี <laughs> แบบนี้ก็มีนะครับส่วนปุ่มที่เหลือคือตัว L นะครับถ้าเป็นตัว L เนี่ยมันจะเป็นการ dash นะครับจากคนละอย่างกับตัว Y นะถ้าเป็นตัว Y เนี่ยมันจะเป็นการพุ่งแบบนี้นะครับก็มี cooldown นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว L ธรรมดาเนี่ยมันจะมีเกจอยู่ด้านซ้ายล่างเห็นไหมครับ ก็คือจะเป็นเกจพลังงานนั่นแหละใช้คำนี้ก็ได้นะฮะก็สามารถที่จะเก็บตัวนี้เพื่อเพิ่มพลังงานได้เลยทันทีนะครับ ส่วนปุ่ม R เฉยๆนะครับ ก็จะเป็นการพุ่งไปโจมตีนะครับก็อาจจะใช้แบบจังหวะแบบ เข้าข้างหลังพุ่งไปโจมตีก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยกดโจมตีธรรมดาต่อก็ได้นะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับผม เอาล่ะทฤษฎีจบเรียบร้อยนะครับเราไปดูปฏิบัติกันบ้างดีกว่าถ้าเกิดจะออกจากตรงนี้ครับก็กดปุ่มบวกได้เลยครับหรือว่าจะกดปุ่มลบก็ได้นะปุ่มลบก็จะเป็นการสอนครับ tutorial เห็นไหมครับก็จะมีการสอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราปิดการทดลองเลยก็แล้วกันนะครับก็คือตัวบวกนะครับด้านขวาบนก็มีเนาะโอเคครับฝึกซ้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปลองของจริงกันดีกว่านะฮะว่าเป็นอย่างไร สำหรับโหมดของการต่อสู้จะมี 4 รูปแบบด้วยกัน อันแรกคือหาห้องอย่างรวดเร็วนะครับ อันที่ 2 Ninja Battle นะครับ ซึ่งอันนี้ยังไม่เปิดนะครับ อันที่ 3 สร้างห้องเองนะครับ เผื่อเราต้องการเล่นกับเพื่อนสร้างได้เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีการบอกด้วยว่าตอนนี้ใครสร้างห้องไปแล้ว เผื่อเราอยากสร้างเองก็กดตัว Y ได้ แต่ว่าต้องรอนิดนึงครับ คือเข้ามาหน้าเนี่ยมันเหมือนมันโหลดอะไรสักพักหนึ่งไม่รู้อะเราก็ต้องรอไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะสามารถกดตัวสร้างห้องได้เห็นไหมครับแล้วเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเล่นแบบไหนครับ Battle Royale ครับผม คือพูดง่ายๆไม่สนใจใครทั้งสิ้นหวดยับ หรืออีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น Team Battle นะครับ ก็คือเล่นเป็นตีนั่นเอง อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัวของด่านเนาะ ก็มีแค่ 2 ด่าน อันสุดท้ายก็คือต้องการโชว์ให้ทุกคนเห็นหรือว่าโชว์แค่เพื่อนเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาซีซัวเนี่ย เราก็ตั้ง private ได้ด้วยนะ หรือเราจะเซตเป็น password ก็ได้นะครับ เห็นตัว Y ไหม เราสามารถเซต password ได้ด้วยการกดปุ่ม Y นะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็สามารถเซต password ได้นะครับ เห็นไหม แล้วก็สร้างห้องได้นะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนที่ต้องการจะเล่นด้วยกันเนี่ยเข้ามาได้เลยนะครับ แต่อันนี้อาจจะต้องไป add เพื่อนกันก่อนใน Nintendo Account ถูกไหมครับ add เพื่อนกันให้เรียบร้อยก่อนจะได้ชวนกันมาได้ง่ายๆนะ เมื่อสร้างห้องเสร็จแล้วนะครับ ผมเพิ่งเห็นว่ามันไม่มีคำสั่งชวนเพื่อนเข้ามาโดยตรงนะ หมายความว่าเพื่อนเราจะต้องหาห้องและเข้ามากันเองนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องกดปุ่ม Y แล้วเปลี่ยนตรง private ให้กลายเป็น friend only ไม่งั้นถ้าเกิดเป็น private ก็ไม่มีใครเห็นอยู่ดี ถูกไหมครับเราก็ต้องตั้งห้องแบบนี้นะ เพราะว่ามันยังชวนแบบโดยตรงไม่ได้อะเพราะนั้นก็ตั้งแค่เป็น friend only ก็แล้วกันแล้วให้เพื่อนเข้ามา หรือเราจะเปิด free for all ให้ชาวบ้านเขาเข้ามาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ งั้นก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรพูดมากแล้วเนาะ เนื่องจากมาคนเดียว ขอกลับไปเล่นแบบตัวคนเดียวจะดีกว่า ส่วนโหมดสุดท้ายของการต่อสู้ในเกมนี้ก็คือจะเป็น training นั่นเองครับก็คือการฝึกซ้อมก็คือเหมือนเมื่อกี้แหละที่ตัวเกมมันบังคับให้เราลองดูนะครับเอาล่ะงั้นเดี๋ยวผม Quick Battle เริ่มเล่นเกมกันเลยก็แล้วกันนะครับ โอเค ถึงเวลาแล้วนะครับ map เล็กไปนิดนึงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเตรียมความพร้อมมาฮะบวกยับบวกยับมาโอ้ไม่ตอนแรกนึกว่า map เล็ก เฮ้ยรอโดรนดีกว่าเพราะว่าโดรนออกมาแล้วเนี่ยมันทำให้เราได้รับแต้มค่อนข้างเยอะนะ มีการบวกกันเกิดขึ้นแล้วครับ เฮ้ยจะเอาเหรอ ไปไหน เอาเซ เอาเซ ผมเอาโดรนก่อนครับโดรนทำให้เรามีพลังงานมากขึ้น อีกพวกนั้นมันบวกกันไปไหนละ เอ้ยผมอาจจะลืมพูดไปว่าเราไต่กำแพงได้อิสระนะครับ เราอาจจะใช้จังหวะนี้แหละครับ โอ้โอ้โอ้ ZL เออได้ นี่ครับต้องกดเคลื่อนบนล่างซ้ายขวาด้วยนะ เวลาแบบว่าเราโจมตีแบบสวนกันอะเนี่ยเห็นปะ เราต้องมีกดบนล่างซ้ายขวาด้วยนะครับเมื่อกี้ CPU มันไม่มีไงถูกไหม เออ เรียบร้อย เมื่อกี้มันไม่มีสอนเพราะว่าคอมมันไม่โจมตีใส่เราไง เวลาสู้ต้องเลื่อนด้วยนะบนล่างซ้ายขวานะครับ อันตีมาละ โอเค โอ้โอ้ เอาดิเออ ติดไหมมันมีชนะทางนะบนล่างซ้ายขวา เอาไงเอาไง ตายตาย ใจเย็น ผมมีอันตีแล้วแต่ผมยังไม่ใช้ นายจะเอาเหรอ ได้นะ กด ZL ด้วยอย่าลืม แล้วก็หมุน โอเค โอ้ยโดน ulti เรียบร้อยเลย ผม ulti เปิดไปก่อนไง เฮ้ยมันเพลินดีนะตอนจังหวะที่เราแบบทำ combo ใส่กันอะ ว่าเรา ไม่ใช่ต้องใช้คำว่าไงดีประดาบดีกว่าแล้วมันก็จะให้เราเลือกว่าเราต้องกดตัวไหนอะไรยังไง ไม่โดนครับ โอเค เอาดิเขาข้างหลัง ไม่โดน กัน โอ้โหอะไรวะ เหมือนโดนบังคับให้แปลงร่างว่ะ หนีก่อนหนีก่อน skill ของพวกมันแน่เลยเหมือนผมโดนบังคับให้แปลงร่างแล้วผมจะตายแล้วเนี่ย เป็นเกา โอเค ตายเลยเรียบร้อยปลาดาบแพ้ครับผมเฮ้ยอยู่ที่5เลยเหรอเนี่ยทำไมเล่นห่วยจัง <laughs> เนี่ยดูดิมันมีความสามารถพิเศษด้วยแตกต่างกันไปเนาะแล้วแต่ตัว โอ้โหจะตายกันหมดยัง เอาดิครับเอาดิ นิดเดียวเองอ่ะโอ้โหเพลิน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  ได้ที่5เลยครับผม เฮ้ยมันก็สนุกดีนะ สนุกดีอ่ะ คือมันสนุกตรงเราประดาบใช้คำนี้กันแล้วกันประดาบกันแล้วเราต้องเลือกว่าเราจะเลื่อนซ้ายบนล่างขวาอะไรเงี้ยครับเอาสรุปแล้วได้ที่6เว้ย มีการคำนวณคะแนนกันเพิ่มเติมเลยนะครับ นี่แหละครับครั้งแรกก็จะเจ็บหน่อยๆครับโอ้ย level up เลย ได้รับเหรียญรางวัลเพียบเลยนะฮะ โอเคสู้ต่อดีกว่านะสนุกดีครับเอาอีกสักแมตช์หนึ่งครับผม ได้รับรางวัลเพียบเลย รอบนี้ครับผมได้มีการเปลี่ยนอาวุธมาครับเพื่อเพิ่มความหลากหลายในการเล่นครับ ตีโคตรช้าเลยแต่ว่ามันระยะแบบกว้างเห็นนะ แล้วก็จะมีการใช้ค้อนทุบด้วย มันจะค่อนข้างแรงถ้าเกิดว่าเราใช้ค้อนทุบนะแรงมากแรงมากจริงๆนะครับ ถ้าทุบจังๆ 3-4 ทีศัตรูตายได้เลยนะแล้วก็ไอตัวที่เรายิงหมากฝรั่งอ่ะ มันจะกลายเป็นอย่างนี้แทนแล้วเว้ยเห็นนะ มันจะเปลี่ยนไปแล้วตาม skill นะครับส่วน skill ตัว Y เป็นอย่างนี้ เอาไว้เปิดเลยเพราะว่าทำให้ศัตรูเนี่ยมันชะงักส่วนการโจมตีปกติบางทีมันก็ไม่ได้โจมตีนะมันจะเป็นอย่างเงี้ย ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะนั้นอาจจะกดตัว R ธรรมดาเพื่อเข้าไปทุบแบบนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปเปิดท่าอื่นอะไรเงี้ยอันนี้ทฤษฎีเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราดูปฏิบัติครับหาคนก่อน โอเคลองดูเลยกันแล้วกันนะครับคือจุดอ่อนของอาวุธที่ผมเอามาเนี่ยแน่นอนมันช้าอย่างที่เห็นอ่ะเดี๋ยวจะลองดูว่าเราจะสามารถฆ่าใครได้บ้างไหมนะฮะ เริ่ม Ninjala โดนอยู่ไหนวะโดนฝั่งนี้มีไหมฝั่งนี้มีนะ ศัตรูครับเซเลบกำลังวิ่งมาทางนี้เก็บของเอาแต้มก่อน ผมวิ่งขึ้นด้านบนก่อนเซเลบมันน่าจะไม่รู้ แล้วมันก็ไม่รู้จริงๆ เสร็จโจร เรียบร้อยเลยครับผมอุ้ยอุ้ยโดนระยะไกล ไปจิ้ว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  เฮ้ยเฮ้ยมันเอาละมันเอาละมันเอาละ ไม่รู้แหละผมเอาไอ้นี่ก่อน โอเค2ทีแตกเลยเห็นไหมครับ แตกหนึ่งแล้วเหรอ เรียบร้อยไหม ไม่เรียบร้อยครับ ตามบอกเลยตาม ตายซะเรียบร้อยอุ้ยเดี๋ยวผมโดนอีกคนนึง ได้ปะเนี่ยผมได้ปะเนี่ย เฮ้ยใช้โคตรยาก แต่มันมั่วๆกันอย่างเงี้ยแหละไป ตายซะเอ้ยไม่โดนอีกนิดเดียวเอ้ยโอ้ยผมโดนก่อน อดเลยมันตายไปแล้ว อุ้ยมีใยแมงมุม แป๊บนึงอุ้ยอันติผมมาว่ะผมเอาเลย แล้วโดนตัวเองด้วยปะเนี่ยโดนด้วย <laughs> โดนด้วย ได้ไปอีกหนึ่งโอ้ยกัน โอ้โหกันไม่ได้ว่ะถอยก่อนกันไม่ได้โอ้โหติดจอตายเลย โอ้โหเอาที่หนึ่งเลยเนี่ย <laughs> มั่วๆคะแนนอยู่ที่หนึ่งเฮ้ยเพื่อความมันแป๊บนึง อยู่ไหนวะไอ้พวกแก๊งเมื่อกี้โอ้ยอยู่นู่นนะไปเร็ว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  มันมาทางนี้แน่นอนตัวหนี ไป โอ้ยเสียดายยิงไม่ได้ โอ้โหไม่โดนว่ะไม่งั้นได้อีกหนึ่งศพ อุ้ยโดนโอเคล่างนี้ ได้ไหมได้ครับผมครึ่งหลอดเลยนะโดนทีเดียวอ่ะ ได้ไปหนึ่งศพแต่ไม่รู้ใครได้ อุ้ยไม่ทันเรียบร้อยเลยครับ เราตีมันแรงมากเลยสังเกตว่าเมื่อกี้ตีมัน2ครั้งอ่ะเลือดมันจะหมดหลอดเลยเสียดายปิดชีพไม่ได้ damage แรงมากจริงๆครับแต่ว่าปิดชีพไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ ตกไปที่3แล้วอ่ะโหเซ็งเลยอ่ะตาย2รอบติดไม่เป็นไรครับ เป็นอาวุธที่รุนแรงมากอ้าวครับอาวุธเพิ่มได้แล้วกดเรียกมาอันใหญ่มา อุ้ยเขาบวกกันอยู่ด้านในว่ะไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ทันมั้ยนะไม่ทันครับกระเด้งตายไปเรียบร้อยแล้วไปจึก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 นี่แน่ อุ้ยโดน อู้โดนอีกแล้วว่ายังไม่ทันใช้ skill เลยโอ้โหยังไม่ทันใช้ skill เลย ใจเย็นใจเย็นพลังงานหมดเก็บพลังงานก่อน โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว พลังงานขึ้นช้าครับต้องค่อยๆเก็บตอนนี้ที่4เสมอตัวอุ้ย ulti มาว่ะรอเลยรอเลยจังหวะนี้รอคนบวก ข้างหลังผมมีไหมไม่มีนะ รอเลยอ้าวพลังงานหมดอีกแล้วมัวแต่กดแดชไม่น่ากดเล่นเลย อุ้ยโดน เอาตัวนี้ละกันไป โดนไม่ได้ อาวุธพังเลยว่ะ เมื่อกี้น่าจะตายก่อนนะน่าเสียดายอาวุธขึ้นมาก่อน ไม่ทำอะไรไม่ได้นะครับหมดเวลาละ ช่วงแรกเล่นซะดีเลยหลังๆมาลอยถ้วย <laughs> ก็เรียกได้ว่าสนุกดีครับเกมนี้มันมีอะไรที่ทำให้เราค้นหาค่อนข้างเยอะ อาวุธอย่างเงี้ยใช่ไหม เพื่อที่จะทำให้เราได้มีท่านู้นท่านั้นท่านี่อะไรเงี้ยมากขึ้นด้วยมีหลากหลายใช้คำว่าหลากหลายก็แล้วกันครับอาวุธมีค่อนข้างหลากหลาย ใครมีอาวุธอะไรเจ๋งๆแนะนำพิมพ์บอกไว้ใต้คลิปเลยนะฮะเดี๋ยวเพื่อจะไปฝึกใช้ครับผม โอเคก็สำหรับการต่อสู้คงเล่นให้ดูเพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็จบแล้วเดี๋ยวเราไปดูระบบอื่นกันดีกว่าครับ สำหรับระบบอื่นๆนะมีอะไรบ้างนะครับระบบแรกเนี่ยเป็นการต่อสู้ผมแนะนำไปแล้วล่ะนะครับแล้วก็อันที่2ครับเป็นตู้เสื้อผ้านะครับมีอะไรบ้างอันแรกเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนอาวุธนั่นแหละก่อนหน้านี้ที่ผมเข้ามาเปลี่ยนก็คือจะมาเปลี่ยนตรงนี้เลือกได้เลยนะครับแล้วอาวุธหามาจากไหนก็ได้จากการต่อสู้นั่นแหละนะครับดาวกระจายก็มีนะฮะแล้วดูด้านขวาล่างจะมีบอกครับว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนอาวุธเนี่ยเลือดจะเหลือเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่แล้วมี skill อะไรบ้างซึ่งมันจะเปลี่ยนไปตามอาวุธเห็นปะ ที่ตอนแรกผมเข้าใจผิดนึกว่ามันเปลี่ยนไปตามตัวละครไม่ใช่ครับเปลี่ยนไปตามอาวุธนะฮะอาวุธก็มีค่อนข้างหลากหลายนะครับ ลองดูกันแล้วกันเนาะอันนี้เปลี่ยนอาวุธได้นะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยน อันนี้ใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอ่ะเวลาเรา ปลอมตัวเหรอไม่รู้นะอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคือยังไงทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนการ์ดอะติดเพื่อเพิ่มความสามารถให้กับตัวเรานะครับก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะมีให้เลือกด้วยหลากหลายนะครับโดยเราต้องใช้ไอตัวเหรียญที่เราได้มาจากการเล่นนั่นแหละนะครับก็มาอัปเกรดได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเล่นไปสูงขึ้นเนี่ยมีของมากขึ้นก็อย่าลืมมาปลดล็อกจะได้ติดชิโนบิหรือว่าการ์ดนินจาได้มากขึ้นนะครับเราจะได้เก่งขึ้นนะฮะ โอเคต่อไปอวตารก็แน่นอนครับเป็นรูปลักษณ์ภายนอกครับก็เผื่อใครอยากจะเปลี่ยนหมวกอะไรเงี้ยเปลี่ยนลูกตาก็จะมีให้เบื้องต้นนิดหน่อยนะครับ เสื้อผ้าก็มีให้นิดหน่อยมีอย่างละ2ชุดอะไรเงี้ยแล้วก็มีเพลงให้เปลี่ยนด้วยนะเพลงประจำตัวก็เปลี่ยนได้ และสุดท้ายก็คือจะเป็นในตัว ขวดที่เก็บหมากฝรั่ง <laughs> ใช้คำนี้แล้วกันขวดที่เก็บหมากฝรั่งครับก็เปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ Battle Emote นะครับอันนี้ก็คืออากัปกิริยาต่างๆนั่นเองครับเช่นก่อนต่อสู้เราจะแสดงท่าทางยังไงอะไรเงี้ยก็คือเปลี่ยนได้3อันนะครับแล้วก็มี Communication นะฮะก็คือเวลาเราจะพูดคุยอ่ะก็เวลาต่อสู้อ่ะมันอาจจะไม่ได้สะดวกในการพิมพ์ไงก็จะมีไอ้พวกเนี้ยเราสามารถเซตได้นะครับ เวลาเราจะใช้ emotion อะไร เห็นป่ะก็ลองดูกันแล้วกันเนาะอันนี้ไม่มีอะไรพิสดารครับ ต่อไปก็เป็น favorite นะครับ ก็คือก็ favorite นั่นแหละ ก็ถ้าเกิดเราแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถกด save ไว้ได้ แล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยน เขาเรียกว่าไง เปลี่ยนเป็นเซตอื่นอะไรเงี้ยไม่ถูกใจก็สามารถที่จะมาโหลดหรือกด retrieve นะครับ เพื่อที่จะโหลดข้อมูลที่เราเคยแต่งไว้เนี่ยมาใส่ที่กับตัวละครของเราได้นั่นเองครับ ก็ดีนะเผื่อเราแบบมีหลายสายไง สายค้อนสายดาบซามูไรอะไรเงี้ยก็มาเปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับ อันต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นร้านค้านะครับ มีขายอะไรบ้างนะครับ ก็มีแว็บๆที่ผมเห็นก็คือเป็นตัว Ninjala Pass นั่นเอง เหมือน Battle Pass ครับ ใช้คำนี้กันแล้วกันนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อได้นะเมื่อเราเก็บเลเวลหรือว่าทำ quest ไปจนถึงในระดับหนึ่งแล้วอ่ะมันก็จะได้รับของฟรีมา ซึ่งไม่ต้องเติมก็ได้ แต่มันจะสู้คนเติมไม่ได้ไง คนที่เติมเนี่ยมันจะได้ของมากกว่าเท่านั้นเองนะครับ ก็ตามสไตล์ Battle Pass ของเกมอื่นนั่นแหละไม่ได้แตกต่าง แล้วก็มีตัวการซื้อไอเทมนะครับที่เป็นสกุลเงิน cash ใช้คำนี้กันละกัน ซึ่งจริงๆผมว่ามันเอาไปลงมือถือได้นะเกมเนี้ยเพราะว่ามัน ดูจากลักษณะแล้วมันเป็นเกมมือถือได้อะแต่มันยังไม่มีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เมนูต่อไปอันที่3นะครับ อันนี้คือจะเป็นการซื้ออื่นๆและเป็นพวก costume ต่างๆ อะไรเงี้ยครับ ก็แล้วแต่เราก็แล้วกันอยากซื้ออะไรก็ซื้อครับและอันสุดท้ายครับผม เป็นกายปอง <laughs> กายปองหันษาครับผมก็มาเปิดได้นะมาเปิดได้นะมีกายปองด้วยนะครับ แล้วก็มีของซื้อของขายแบบซื้อขาดก็มีหมดมีหมด ต่อไปครับอันนี้ครับ ลองคลิกเข้าไปดูก่อนผมจำไม่ได้เหมือนกันครับอ๋ออันนี้มันเป็นในเนี่ยเนื้อเรื่องเราสามารถซื้อต้องซื้อนะ มันเข้าไปเล่นไม่ได้นะ ต้องซื้อนะครับ เหมือนกับเป็นเนื้อเรื่องเป็นมังงะเป็นอะไรของเขาอะสามารถซื้อนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปอ่านหรือเข้าไปเล่นได้สักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ส่วนนั้นต่อมานะครับ อันนี้เป็นเครื่องหมายตกใจนะฮะเครื่องหมายตกใจอันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวของ ranking นั่นเองครับ แค่นี้ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นตัวของ setting และก็เผื่อเราจะ setting อะไรก็เข้ามา setting ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น battle setting ที่เขาให้ปรับมุมกล้องให้อะไรเงี้ยเห็นไหมก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ control เผื่อเราไม่ถนัดแบบนี้เราก็จะเปลี่ยน control type ได้นะครับ แล้วก็ความเร็วของจอยอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างสะดวกครับ ปรับเปลี่ยนได้ค่อนข้างเยอะเลย gyro ก็ปรับได้หมดนะครับส่วนนั้นต่อไปเสียงเสียงนี้ไม่ต้องพูดถึงก็คือเสียงนั่นแหละ แล้วก็อื่นๆนะครับ ซึ่งอื่นๆเนี่ย มันมีที่น่าสนใจอยู่อันหนึ่งคือภาษาครับ แต่ภาษาไทยยังไม่มีเท่านั้นแหละ <laughs> น่าเสียดายเนาะถ้ามีภาษาไทยจะดีกว่านี้นะครับ แต่ Nintendo ไม่ค่อยทำภาษาไทยสักเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเขาทำนี่จะเป็นอะไรที่แบบแจ่มแจ่มครับแจ่มพูดผิดแจ่มมากๆนะฮะ โอเค ด้านขวาบนจะเห็นว่ามันมีเรื่องของจดหมายด้วยใช่ไหมครับ กดตัว X เนาะ ก็จะเป็นจดหมายนะครับ สามารถที่จะรับรางวัลได้นะครับ ก็ตามนี้ครับ ซึ่งเขาบอกว่าเปิดวันเดียวเนี่ยมีคนโหลดไปล้านกว่า ล้านกว่าเลยนะนั่นแหละล้านกว่าเลยนะครับเขาก็เลยแจกของเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ ZR ใช่ไหมเป็นตัวของระบบเพื่อนนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะดูได้ครับใครเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนี่คือเพื่อนจริงๆใน Nintendo ของผมอ่ะก็จะเห็นว่ามีคนเข้ามาเล่นอยู่ 3 คนนะครับในขณะนี้นะฮะก็ยังเป็นเลเวล 5 อยู่ที่เหลือออฟไลน์ครับผมซึ่งผมเพิ่งเห็นว่าด้านขวาล่างมันมีปุ่ม invite ครับ invite ให้เพื่อนเข้ามาจอยในตี้อ่ะแต่ว่าผมยังกดไม่ได้ไงเลเวลอาจจะต่ำไปหรืออะไรก็ไม่รู้แหละเพราะนั้นก็คือสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างห้องหรือชวนเข้ามาต้องเวลสูงกว่านี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับกับเกม Ninjala นะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมชอบมากเลยตอนที่มันประดาบกันอ่ะอันนั้นคือชอบสุดแล้วแล้วก็การที่มีอาวุธนินจาหลากหลายทำให้เราแบบเล่นได้ค่อนข้างสนุกมากขึ้นนะครับก็เป็นว่าเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ